จะไปแล้วนะคะคุณปูน บัวปิดแล้ว บ๊ายบาย
次は西四丁目、西四丁目でございます。リアル脱出ゲーム札幌店はこちらです。
อันนี้รถราง ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
料金は大人にひゃくえん、子供ひゃくえんです。
ผ่านห้างปาโก้แล้วค่ะ
いちまいのカードをふたり以上で使用する場合、カードの残高が不足している場合、お子さんが通常のカードを利用する場合は、事前に乗務員にお申し出ください。なお、西四丁目から
西四丁目でございます。お降りの際は足元ご注意ください。
โอ้วันนี้คนมาเต็มเลย
西四丁目でございます。
นั่งรอ
失礼いたします。
次は
曲がりますのでご注意ください。
西八丁目
เจอรถราง
お風呂などで加藤直子皮膚科スキンクリニックに受診の方はこちらが便利です。
อินเนอร์ลูป
携帯電話やスマートフォンなどをお持ちのお客様にお知らせいたします。優先席とその前のつり革の位置は、また、それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、
หนึ่งร้อยเยน
通話はしてください。
อันนี้เราลงจากรถรางมาแล้วนะคะ สองร้อยเยนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปยืนรอ Mount Moiwa Ropeway
ไม่เคยมาเหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็น bus stop นะคะ เดี๋ยวรอรถเมล์นะคะ นี่หรือเปล่า นี่นะคะ โมอิวะ bus stop ใช่หรือไม่
เออใช่ขึ้นไปโรเฟ
เฮ้ย เด็กน้อย
เอ้ย
<laughs> สรุปนะคะ เมื่อกี้ <laughs> รถนักเรียน รถเด็กนักเรียน ก็บอกให้เราเดินไปนะ
ตอนนี้ห้าโมงอ่ะไม่มีรถ เออไม่ฟังที่เขาพูดเหรอ
ต้องกี่โมงอะ ต้องเข้าโมอิวะนะจ๊ะทุกคน ทางขึ้นกระเช้าอยู่ตรงไหน
เดินตรงไป
เราจะแวะซื้อน้ำกันก่อน เฮ้ยดูดิทางขึ้นกระเช้าอะ
ห้ามหมาเยี่ยว
ถึงแล้วนะคะ ซัปโปโรเมา โมอิวะโรปเวย์ เราเดินเพราะว่า
ชั้นสี่
รถหมด
Ticket ลงฟอร์
อ๋อ เราต้องขึ้นไปชั้นสี่แล้วจ้ะ น้องอะไรเนี่ย
ตาย
ยังยังไม่ตาย นี่ทางขึ้นที่เขาบอก
ชั้นสี่
ไปชั้นสี่เลยใช่ไหม เนี่ยมันจะมีอันเนี้ยให้สั่นกระดิ่งตรงนี้ แต่มากลางคืนจะสวย
มี cable car
เออ
แล้วก็มี ropeway
ropeway กระเช้าปะ Free shuttle bus
เขาบอกอย่างเงี้ย
นี่นะคะ เราก็มาซื้อตั๋วที่ชั้นสี่นะ จะมีตุ๊กตากระต่ายดำนะคะ แล้วก็เราซื้อตั๋วเป็นของผู้ใหญ่ อ่า ของผู้ใหญ่จะขาย สองพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ ต่อที่นั่ง แล้วก็เราซื้อสองตัวก็ได้เป็น สองพัน สี่พันสองร้อย เยน แล้วก็จะไปชมวิวเขาโมอิวะกันนะคะ ก็นั่งรอ เรานั่งรอเจ้าหน้าที่มา ก็เป็น สิบสองสี่ศูนย์ ตามตารางนะคะ เออ สิบสองสี่ห้าจ้ะ จะได้เห็นวิวซัปโปโร นี่ได้เข้ามาแล้วเขาก็จะให้ขึ้นกระเช้านะคะ น่าจะหนาว อ่ะไปยืนทางไหนทางขึ้นทางนี้ดิ ทางนี้ดิทางขึ้น
虫連れてきちゃった。さっき結構エレベーターから降りてきてたけどな。
発車いたします。動きますのでご注意くださいませ。
เตรียมตัวขึ้นกระเช้าได้เลย ว้ายขึ้นแล้ว
皆様、本日はようこそ、Moiwaくださいました。これよりゴンドラは山麓駅を標高よんひゃくごじゅうろくメートルの中腹駅へとご案内いたします。途中、鉄塔通過の際、多少揺れますのでご注意くださいませ。
อันนี้เป็น เหมือนแบบสุสานหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
Welcome to the Mount Moiwa Ropeway.
เออ
We are now departing for the midpoint station,
โอ้สวยนะเนี่ย วิวตรงนั้นก็ สวยเดี๋ยวรอตอน
located at an elevation of four hundred fifty-six meters.
ลง
Please note that the gondola may shake when passing through the towers.
よく 見える。確 かに夜景綺麗そうやな、めっちゃ。
สูงมาก
向かって左側に見えます白い塔は平和の塔でございます。
มุม
この塔は
วิวนะคะ
インドのネール首相戦没者の霊を祀った
เฮ้ยดูเนี่ยต้นไม้
慰霊塔でもございます。
สีเหลืองอ่ะ
The white building on the left, towards the foot of the mountain, is a stupa called the Sapporo Peace Pagoda.
วิว สวยมาก
It is a memorial built to commemorate.
อันนี้มี
大通り、すすきの地区でございます。
The many buildings viewable at the foot of the mountain are in the Odori and Susukino districts.
เนี่ย
This is on the far right is the Sapporo Dome, a stadium equipped with both baseball
まもなくロープウェイ中間地点でございます。
ยังไม่ถึง
The gondola halfway point of the ropeway.
ロープウェイは同じ時速じゅうはちキロでせんにひゃくメートル間を運行しております。まもなく中腹駅でございます。中腹駅にはミニケーブルカー乗り場がございます。天中駅へお越しのお客様は、お手元に乗車券をご準備いただき、ミニケーブルカーにお乗り継ぎくださいませ。
ไปแล้ว
We will soon be arriving at the Midpoint Station Restaurant
จุดนี้ สามารถเปลี่ยนได้
and the souvenir shop.
นะคะ
Please have your ticket ready before transferring at the mini cable car boarding area.
มินิเคเบิลคาร์ กระโดดลง ไปเลย
皆様お忘れ物をなさいませぬようお気をつけ。
ถึงแล้วค่ะ
お疲れ様でございました。どうぞミニケーブルカー乗り場ご案内いたします。
โอ้หนาวเนี่ย ข้างบนคือยอดเขา Beautiful beautiful ซัปโปโรอุ้ยน้อง น้องน่ารักจุง
ミニケーブルカー乗り場はこちらになります。赤いテープの 前でお待ちください。
Boarding gate Upway mini car นี่อันนี้ก็คือเจาะสองรูนะคะ เขาจะตรวจตลอดเลยเด้อเฮ้ยน้องน่ารัก วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นี่ วิ่งแล้วจ้ะวิ่งแล้วจ้ะ วิ่งไปเลย อ๋อเราเดินขึ้นได้
Please wait until the door is fully open.
ตามคุณลุงไปจ้ะ Observe อ๋อ รอลิฟต์ต่อ เป็นล็อก อันนี้เป็น love lock นะคะ เราสามารถหยอดเหรียญแล้วก็กด
到检票口检票上车。
แล้วก็มาเขียนตรงนี้ จะได้แบบนี้มา น่ารักอ่ะ
기다 리게 해서 죄송합니 다.
โอ้
지금부터
ฮ่า
미니 케이 블카의 객차를 실시하겠습 니다.
อากาศคือเย็นเวอร์
미니 케 이블카 를 이용하시는 고객님은 미니 케이블카 승강장까지 와 주십시오.
สวยอ่ะ
Next mini cable car.
这班迷你缆车已发车，请您乘坐下一班。
เราต้องไปเขย่ากระดิ่งข้างบน
지금 미니 케이블 카는
ไปยืนตรงระฆัง
발차했으므로 다음 편을 이용해 주십시오.
สั่นกระดิ่งแห่งรัก มาค่ะ เราอยู่กันที่ Moiwa Mountain ค่ะ นี่ข้างหลัง ใช่กล้องตรงนั้นแหละ และแล้วเราก็อยู่ที่เขาโมอิวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟังในที่สุด
เริ่มร้อนแล้ว เขาบอกว่าให้มาตอนเย็นนะคะ แต่ว่าเรากลัวหลงทางได้ไหมบรรยากาศข้างบนดีเวอร์ อันนี้จะเป็นที่ใส่กุญแจนะคะสำหรับคนที่เชื่อในเรื่องของความรัก อยากให้มีรักที่ยืนยาวก็มาสามารถมาเอาคู่รักมาขอพร้อมกัน บางคนเขาก็ใส่เหรียญ ใส่เหรียญที่มีรูของญี่ปุ่น นี่เขาบอกว่าระฆังนี้ ใครสั่นกระดิ่งกับคู่รักนะคะก็จะมีรักที่ ยืนยาว วิวเมืองสุดๆ สวยอ่ะ กังวานมาก นี่ซัปโปโร ยิ้ม อันนี้มีอะไรก็ไม่รู้อะ Summit ข้างบนคือลมหนาวมากเลย แต่ว่าตอนกลางวันอะคนน้อยนะคะ เหมาะแก่การมาถ่ายรูป กลางคืนจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ Hello from Moiwa Mountain นะคะ อยากให้รักสมหวังเราก็ต้องสั่นกระดิ่ง กล้องกังวานมากค่ะ บ๊ายบาย
Thank you for waiting.
อันนี้ค่ะกลับเขาก็จะมีทุกเส้นทาง ลงข้างล่างสิจ๊ะ เดี๋ยวไปรอนะจ๊ะ
ไม่นั่งฝั่งนู้นเหรอ
นั่งนี่ดิ ได้ถ่าย
มันหลังอะนะ
ขาลงค่ะ จะลงแล้วนะ จะลงแล้วนะ อู้ เนี่ยเราเห็นคุณลุงเดินเนี่ย ไหนอ่ะเออสุดยอดอ่ะ มันเดินได้นะทุกคน ชันมาก เขาบอกว่าคนเกาหลีคนญี่ปุ่นจะชอบเดินกันมากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราไม่ต้องขึ้น กระเช้าก็ได้ เดินได้ตามทาง ไปแล้วเด้อ ありがとうございます。อืม ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ อ่า อันนี้ลงก็รอสิบสาม
にじゅうににおいて北九州市、長崎市に並び日本新三大夜景に認定されております。
With Kitakyushu City and Nagasaki City.
포장돼 있네. 음. 와, 무덤 보인다, 자기야. 일본식 무덤. 여기는 내 생각에는 정비형 뭐 이런 이런 사람 다니는 길은 아니야. 무덤이 굉장히 많다, 여기.
안 막아놨는데? 아니 여기, 어, 여기네.
まもなく山麓駅でございます。ゴンドラがホームに入る際、
นั่งรถรางกันนะคะ มือรถรางจอด ตรงนี้ ยูทูบไลฟ์เหรอ รอนั่งรถรางนะคะ มันจะอยู่ตรง พาโก้พอดี ประตูแล้วเราจะไปตรงนี้ ไปฮะไปฮะ ในห้างพาโก้นะคะ ลัดเลาะมานะคะเป็นรถรางเห็นไหม
次は、たぬき小路、
นี่เห็นคุณลุงนิกะนะคะ
たぬき小路でございます。三木橋一人一台無限ロースターの焼肉ライクへはこちらが便利です。ペンギンがホップホップホップ。
เราจะไป ผ่านทานุกิโคจิ ทานุกิโคจิ
あなたの心も飛び跳ねる
ใช่ไหม
たぬき小路の水族館、
หรือว่าซูซูกิโนะ
青々札幌。
ซูซูกิโนะ
出てきた。
นี่ อันนี้คือทานุกิจริงๆ คือแบบใจกลางเมืองแหละ เห็นดองกี้ไหมคะ ระหว่างชานชาลาที่สามกับสี่หย่อนเงิน อ่า ขอแตะบัตร
さんびゃくさんじゅうえん、子供ひゃくろくじゅうえんです。乗り継ぎの指定区間を乗り越す方は、下車駅で精算願います。
The next stop is Susukino.
สุกิ โนะ
Fares are two hundred yen for adults and one hundred yen for children.
โอ้ my god เท่มากรถรางเนาะ นี่เราก็รอรถเมล์ตรงนี้นะ
すすきの、
เอ้ยรอรถรางซูซูกิโนะไปทานุกิโคจิ ใช่ อ่ะ หย่อนเงินลงไปเลย บ๊ายบาย นี่มีแบบสัญญาณไฟ ไปกลับค่ะ คือนั่งง่ายอยู่นะ เพราะมันเป็นวงกลม
ไม่มันมีเอาเตอร์เตอร์อะไรไม่รู้ เคาน์เตอร์
อันนี้คือแบบ
เนี่ยสีฟ้าจะเป็นเส้นเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์
เนี่ยนะคะ เจอคุณลุงนิกะพอดี อ้าคุณลุงนิกะ ตรงนี้ จะไปแล้วนะคะ คุณบูน บูนปิดแล้ว บ๊ายบาย
次は西四丁目、西四丁目でございます。リアル脱出ゲーム札幌店はこちらです。
อันนี้รถราง ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
料金は大人にひゃくえん、子供ひゃくえんです。
ผ่านห้างปาโก้แล้วค่ะ
いちまいのカードをふたり以上で使用する場合、カードの残高が不足している場合、お子さんが通常のカードを使用する場合事前に乗務員にお申しください。なお、西よん丁目から
西よん丁目でございます。お降りの際は足元ご注意ください。
โอ้อันนี้คนมาเต็มเลย
西よん丁目でございます。はい、止めます。